กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว deck กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นคิวของเครื่องจักรครับ Machina Fortress ครับ Machina Fortress นี่เป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าตราบใดที่เรายังเล่นสายเครื่องจักรเนี่ยก็คือจะต้องกลับมาวนดูว่าเราสามารถเล่นคู่กับการ์ดใบนี้ได้ทุกครั้งหรือเปล่านะเพราะว่าความสามารถของเขานี่เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับโดยความสามารถของเขาก็คือทิ้งการ์ด monster เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่คือทิ้ง monster นะครับผมเผ่าเครื่องจักรโดยมีผลรวมนะครับผมเลเวลตั้งแต่ แปด ขึ้นไปนะครับสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากในมือหรือจากในสุสานได้นะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วตกลงสุสานสามารถเลือกทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหนึ่งใบนะ และก็ พอการ์ดใบนี้นะครับผมออกจากสนามขึ้นมาปุ๊บ ก็เราเนี่ยไอ้ไม่สิถ้าเกิดตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าในสนามนะครับผมแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามใช้ effect monster นะครับผมเล็งที่การ์ดใบนี้นะเราสามารถดูมือฝ่ายตรงข้ามได้และจากนั้นทำการทิ้งการ์ดได้หนึ่งใบนะครับก็เรียกว่าใครที่เล่น effect monster เนี่ยก็คือจะหนักใจมากถ้าเกิดจะมาเล็งเป้าหมายที่ target ทำลายการ์ดใบนี้นะครับ ก็แล้วก็พอถูกทำลายจากการต่อสู้ปุ๊บเราสามารถทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบได้ด้วยนะบวกกับพลังโจมตี สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย ก็เรียกว่าค่อนข้างจะโหดเลยและสามารถพอการ์ดใบนี้ตายขึ้นมาสามารถอัญเชิญตัวใหญ่ได้ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดมี Machina Fortress ของเรานะครับผมที่หงายหน้าอยู่นะ ถูกจับลงสู่ศาลนะครับผมตกลงสู่ศาลนะและมีการ์ดใบนี้ในสุสานนะครับ นอกจากช่วง damage step นะเราสามารถ remove Machina Fortress จากในสุสานครับอัญเชิญการ์ดใบนี้นะครับผมเข้ามาได้นะก็เรียกว่า ค่อนข้างจะขี้โกงนะครับผมหลักๆเลยแต่ถามว่าควรใส่เยอะไหม เต็มที่ก็หนึ่งใบครับผมเผลอๆอาจจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าต้องตกลงสุสานนอกจากช่วง damage step นะครับผมดังนั้นพูดง่ายก็คือต้องไม่ใช่ถูกตีตายอ่ะหลักๆนะครับคือประมาณโดนเอฟเฟกต์ทำลายอ่ะโดนเอฟเฟกต์ถูกทำลายทายนะครับผมและการ์ดใบนี้มันจะกลับมาขึ้นมาได้นะแต่ยังโอเคครับผมอย่างน้อยเขาเป็นเลเวลแปดนะครับผมเอามาดิสทิ้งนะเพื่อจะได้อัญเชิญตัว Fortress ได้ด้วยนะครับก็พอมีประโยชน์บ้างนะครับผมหลักๆเลยนะ โอเคนะครับ และก็เราคงไม่ต้องพูดถึงนะไม่ว่า Reactor นะครับผมหรือ Desperado สองตัวเนี้ยไม่ต้องพูดถึงความเก่งกาจนะครับผมโหดแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะแต่ละตัวก็ค่อนข้างจะชนะทางได้หลาย deck นะครับอย่างไอที่เกียร์นะครับผม Reactor เนี่ยก็ ใช้ปิดพวก Silent Magician ได้ดีมากนะครับเพราะว่าตีไปปุ๊บเนี่ยก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม effect monster ไปทำงานห้ามเปิดเวทมนต์กับดักอีกต่างหากนะและพอตีเสร็จปุ๊บสามารถเคลียร์แผงหลังฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเอาไว้เคลียร์พวก circle ได้ดีมากนะหรืออะไรก็ได้ที่มันน่ารำคาญนะครับพลังโจมตีนะครับผมพลังป้องกันก็เป็นที่เราประจักษ์อยู่แล้วว่าสูงมากนะครับเดฟาราโดนะครับผมหนึ่งในหัวหอกที่ประเภทพวกสาย anti power นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำลายเขาเนี่ยในช่วง battle phase ไอ้ก่อนช่วง main phase นะเราตีไม่ได้เลยแหละเพราะตีไปคือตายนะครับผมนอกจากเขาจะเอาคงพิทัศน์มาไล่กระทวกกระซวกเรานะหรือ monster ที่ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับโอเคนะครับแน่นอนครับผมตัว Machiner ตัวนี้มีความสามารถในการอัญเชิญนะ search การ์ด Machine นะครับผม Machiner จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับและเป็นการ์ดสวมใส่กันถูกทำลายได้หนึ่งครั้งได้ด้วยนะ Big Spider ครับผมก็ตรงส่วนนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าสามารถทำลายการ์ดหงายหน้าฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์กับดักนะครับผมได้หมดในขณะเดียวกันพอถูกทำลายขึ้นมาจะเป็นตัว key นะครับผมในการอัญเชิญเดฟราโดได้ด้วยนะครับไวเวอร์นะครับผมใส่เพราะว่าไม่มีนะครับผมการ์ดพวกนี้นะครับ Machiner สามใบนะครับผมถ้ามีก็คงเอาออกนะครับผมแล้วใส่พวกนี้แทนครบนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีขึ้นมาก็อย่างน้อยก็เป็นตัวไว้ search นะครับผม Reactor เอามาดิทิ้งได้นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการ์ดนะครับผมไว้ search อ่า Reactor นะครับผมไอ้ search Reborn นะครับผมขึ้นมาได้นะครับ Super Buddy Team นะครับผมหนึ่งในการ์ดสำคัญที่ถ้าเกิดเราเล่น deck เผ่าขึ้นมาไม่ใส่ไม่ได้นะครับผมใส่ทุก deck เลยนะครับผมนะหรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้แต่ต้องกลับมาดู deck นี้กันนิดนึงว่าจะใส่ดีไหมนะเพราะว่าใส่ได้หมดเลยครับผมเพราะถ้าเกิดเป็นการ์ดเผ่านะครับเราสามารถใส่ Superบัต Super Team Buddy ได้หมดเลยนะและก็มีความสามารถในการถูกทำลายตอนสถานะภาพคว่ำเนี่ยสามารถที่จะหาการ์ดนะครับผมหาการ์ดใบนี้จากใน deck เอามาเซตต่อได้ด้วยนะครับขนาดประมาณง่ายๆคือถ้าเกิดเราโดนจิ้มทำลายขึ้นมาเนี่ยเราเปิดการ์ดใบนี้หนีซะและก็แค่นั้นแหละครับเราก็สามารถที่จะขุดการ์ดนะครับผมและก็ search การ์ดได้ด้วยนะครับคุ้มนะ คือมันขุดตั้งแต่มันขุดการ์ดในมือหรือในสุสานก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเราทิ้งไปแล้วเนี่ยถูกทิ้งด้วยผลของ Fortress เราก็สามารถดึงพวกนี้กลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยนะครับ โอเคครับไปดู replay กันเลยนะครับ สักครู่ อ้าวค้างเลย เอาใหม่ ซึ่งแน่นอนครับ deck ที่ผมคัดมาเนี่ยระดับ meta ทั้งนั้นนะครับ แน่นอนนะครับผมปกติเนี่ยเรามีแต่ monster ตัวใหญ่เงี้ยเขาเรียกว่าเจ็บนะครับผมแต่พอเจอ deck นี้ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถใช้การ์ดได้ทุกใบได้คุ้มเลยนะเนี่ยผมทิ้งมาปุ๊บผมก็ดึง Reactor ขึ้นมาได้นะครับ ตีครับ และตีซ้ำอีกทีนึงหมูเบคอนรอดไปนะครับ อ่าโดนรีมูฟนะครับผมพร้อมกับ Speed Master ครับอัญเชิญเข้ามา เขาไม่กล้าใช้เอฟเฟกต์ของ Speed Master เล็งเป้าที่ Fortress นะเพราะว่าจะเป็นการตอดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับเราสามารถดูการ์ดแล้วก็เลือกทิ้งการ์ดได้เลยดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำลาย monster เรานะครับค่อนข้างจะเป็นอะไรที่หนักใจเหมือนกันนะครับ สำหรับฝ่ายตรงข้ามนะของเรานี่คือนั่งยิ้มสบายๆครับ พอถูกทำลายจากการต่อสู้ขึ้นมาเราสามารถทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบครับผมทำลายการ์ดใบนี้ทิ้ง ทำลายสปิริตทิ้งครับจากนั้นนะครับผมเอฟเฟกครับ Big Spider ครับ sac ทิ้งและทำลายการ์ดเขาและต่อด้วยอัญเชิญเดฟฟาราโดเข้ามาในสนามนะครับและตามด้วยลงแมชชีเนอร์อีกหนึ่งใบนะครับตีปิดเกม ฝ่ายตรงข้าม step ไม่มีพลาดนะครับผมเพียงแต่ของเรามันค่อนข้างจะอัญเชิญบอลใหญ่เข้ามาง่ายครับ เอาละครับ เป็น deck fusion นะครับ มานะครับเริ่มแล้วลงการ์ดไปนะครับผมเสิร์ฟแมชชีเนอร์ขึ้นมือนะครับ แน่นอนครับทิ้งการ์ดครับลง ค่อนข้างจะเป็นหนึ่งใน deck ที่ special monster ได้ไวนะครับผมผมและผมก็บอกการ์ดบัดดี้นะครับฝ่ายตรงข้ามเปิดการ์ดฮีโร่อ่าฮีโร่ซิกเนอร์นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับผมฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นเรียก Dark Cavalier เข้ามานะหนึ่งใน monster ที่เรียกว่ารับมือยากนะครับรับมือยากจริงๆสำหรับ Dark Cavalier นะครับ ตามด้วย Shining Flaming Man นะครับผม ตีเข้ามาครับโดนนะครับผมตีเข้ามาซ้ำอีกทีหนึ่งตรงส่วนนี้นะครับผมบางคนอาจจะถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เปิดนะครับผมบัดดี้และลงอ่าเดฟฟาราโดขึ้นมาแล้วไล่ยิงพวกนี้คำตอบก็คือรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าจะถอยออกมาเป็นก้อยสามนะครับผมเลยไม่กล้าเปิดและบวกกับผมคำนวณดูแล้วเนี่ย life ผมไม่ตายนะและผมก็เลยกะว่ากะสวนตาหน้าแทนดีกว่า safe กว่านะครับความสามารถทำงานนะครับผมเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามทิ้งการ์ดครับเพื่อ cancel ความสามารถของ Fortress เรา แน่นอนครับโดนไป สองพันห้าร้อย ด้วยความสามารถของ Shining Flaming Man นะครับลงการ์ดไปครับจากนั้นเปิดบัดดี้ครับบัดดี้นะครับเกิดอะไรขึ้นครับดึงครับ Reactor เข้ามา พอดึง Reactor ปุ๊บ sac การ์ดทำลายการ์ดครับพอทำลายเสร็จปุ๊บอัญเชิญเดฟฟาราโดเข้ามา แน่นอนครับตีครับเอฟเฟกต์การ์ดไม่ทำงานและต่อยซ้ำอีกทีเป็นการจบเกม คือมันชัวร์กว่าไงแค่เสียอะไรเยอะนิดนึงแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่เหลืออะไรให้เราเล่นแล้วนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเกลี้ยงเลยผมล่อซะไม่เหลือเลยนะ อ่าโอเคนะครับเนี่ยปกติมือขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแย่นะครับผมมือกากใช่ไหมทิ้ง Reactor ครับจากนั้นอัญเชิญ Fortress และบอก Buddy เข้าไปนะครับ ฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดมานะครับ แน่นอนครับอัญเชิญ Blue Eye เข้ามานะครับ แน่นอนครับการทำงี้เป็นการทั้งอัญเชิญ Blue Eye และ Spirit of White เข้ามาเคลียร์แผงหลังทั้งคู่เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามก็เป็นพวกสเปรย์มอนใหญ่มากดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งไม่ต่างกับ deck เราเลย เนี่ยครับความสามารถของเราเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าครับเพราะเรา Blue Eye ของแอนติเกียเราอ่ะใหญ่กว่าตัว Blue Eye นะครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็มี ultimate นะครับผม Evolution นะครับ <laughs> เปลี่ยนร่างทำลายการ์ดครับฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าตีนะครับผมเพราะตีขึ้นมาเนี่ยจะไปตายคู่กันผมไม่ได้เป็นฝ่ายตีแทนนะครับตีขึ้นมาครับถูกทำลายนะครับผมแต่ผมก็แน่นอนครับลึงบูอายตายไปเพื่อนๆนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเปิดมาครับผมเลเกคีครับผมเปิดมารีบอลครับดึงแอนติเกียกลับเข้ามาในสนามอีกรอบนึงพลังโจมตี สามพันห้าร้อย นะครับผมด้วยผลของการ์ดใบนี้เพิ่ม สองพัน ใบนี้บวกสามร้อยนะครับฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมนะครับผมเปลี่ยนทำการรีมูฟ อัญเชิญ Synchro ครับเป็นอ่าเวอร์มิเลียนนะครับ ทำลายการ์ดต่อนะครับผมและอัดมานะครับ ซึ่ง step อย่างนี้นะครับผมก็ต้องวัดกันมือเทพนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่มือเทพผมก็คงต้องเอา Big Spider ไประเบิดทิ้งอ่ะนะ แต่เพอจวดเป็นเดฟฟาราโดครับก็เรียกว่าพระเจ้าเต็มใจนะครับผมทำลายการ์ดทิ้งและอัญเชิญเดฟฟาราโดเข้ามาในสนามครับ แน่นอนครับและก็หวดเลยครับ สองพันแปด ฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดมานะครับตามด้วยเซครับ search การ์ดมาหนึ่งใบนะครับผมตามด้วยเอฟเฟกต์การ์ดครับทิ้งการ์ด นะครับผมและอัญเชิญบูอายเข้ามาในสนาม ซึ่งก็ต้องวัดกันนะครับว่าผมจะทอยออกหัวออกก้อยหรือเปล่านะซึ่งออกมาเป็นหัวหนึ่งครับเกือบซวยแล้วนะครับทำลายบูอายและฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้เล่นอะไรผิดนะเพียงแต่ step เรามันโหดกว่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าอยากจะจัด deck นี้เราต้องทำยังไงบ้างสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับผมก็คือเติมตังครับผมเราขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมสลัด starter นะครับผมเด็กเตอร์สามกล่องครับ แน่นอนครับผมเดฟฟาราโดสามกล่องเช่นเดียวกันนะครับผมและไปเวียนหา Fortress มาครบสามใบครับรับประกันว่าคุ้มแน่นอนเพราะตราบใดที่เล่นเผ่าเครื่องจักรมอนใหญ่นะครับคุณได้ใช้ใบนี้หลายๆทีแน่นอนนะครับผม Machiner ในการ search ครับหามาสามนะครับผมหลักๆเลยหามาสามนะครับสไปเดอร์นะครับผมมันจะติดมาจาก starter ของเดฟฟาราโดอยู่แล้วนะครับเซมนี่ใบนี้ Machiner นะครับผมเมกาฟอสเนี่ยเต็มที่ก็ใส่แค่ใบเดียวนะครับผมอาจจะเบอร์อาจจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่จะชอบนะครับส่วนไวเวอร์นะครับผมไวเวอร์เนี่ยเอามาแทนนะครับผมมาแทนพวกนี้นะเพราะว่ามีแค่อย่างละสองเท่านั้นถ้ามีสามขึ้นมาก็คงเอาไวเอิร์นออกนะครับนะ บัดดี้นะครับผมหาสามนะครับผมไปอยู่ในชุดของดักอ่าอยู่ในชุดของสปิริตนะครับผม แล้วก็ Reborn นะครับผม Reborn นี่อยู่ในชุดของ Dark Dimension นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ที่เหลือเนี่ยก็มาจาก starter ทั้งนั้นนะครับผม Reactor อยู่ใน starter ของ Antigear นะครับ แล้วก็ Desperado อยู่ใน starter ของ Desperado ของเขานะครับ แล้วก็ที่เหลืออยู่ในชุดของ Machiner หมดเลยนะครับผม Fortress of Gear นะครับ อ่ะนี่ครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ที่เหลือจัดก็ไม่ยากนะครับ รูปแบบการเล่นก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผมแต่ก็บ้าด้วยพลังนะครับ วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ หากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ